อ๋อก็สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาไขข้อสงสัย ไขข้อสงสัย ว่า ชุดลูกสูบ ชุดลูกสูบที่เราซื้อมา เดี๋ยวพามาชมครับ พามาดูครับว่า ชุดลูกสูบที่เราซื้อมากับ ชุดลูกสูบเก่าที่ ที่มันเสียนะครับ เวลาใส่ไปแล้ว หัวลูกมันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ เห็นช่าง ดูคลิปช่างแซมว่าชาร์ปด้วยนะครับ แต่นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกับก้านด้วยหรือเปล่านะ ก็ต้องลอง เดี๋ยวลองซื้อชาร์ป ชาร์ปใหม่เอามาลองดูก่อนครับ ถ้าเกิดใส่ชาร์ปใหม่ไปแล้วมันมันไม่ไม่ ไม่ดิ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็รอดตัวไป แต่ถ้าเกิดซื้อชาร์ปใหม่มาแล้วใส่แล้วมัน ดิ้นเหมือนเดิมนะ แบบเนี้ยที่ช่างแซมกับช่างนิวบอกว่า อะไรนะชาร์ปมันผิดปกตินะครับ ผิดปกติ ก็ ถ้าเอาชาร์ปใหม่มาใส่แล้วถ้ามัน ดิ้นเหมือนเดิมก็ น่าจะได้เปลี่ยนก้านด้วยนะครับ อันนี้ใครดูเป็นบ้างครับมันยังไงเนี่ยผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะ ใส่ผิดด้านนี่หว่าเนี่ย รูน้ำมันมันอยู่ฝั่งฝั่งนี้เลยนี่ ก็ เดี๋ยวลองเอาชาร์ปใหม่มาดูก่อนเพราะว่า เราอย่าเพิ่งไปตีความมันใหญ่ถ้าเราตีความมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราลองแค่ชาร์ปดูก่อนนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องซื้ออยู่แล้วเดี๋ยวเอาชาร์ปเบอร์เดิมไปวัดเอานะครับ เดี๋ยวลองซื้อชาร์ปมาใส่ดูก่อน ถ้ามันใส่แล้วมันผิดปกติเหมือนเดิมก็นั่นแหละครับ ก็ เป็นกับก้านด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เห็นช่างแซมว่าที่ช่างแซมลงคลิปอะนะครับ มันผิดปกตินะครับเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันต้องแน่นหรือว่ามันยังไงก็ไม่เคยรื้อเครื่องที่มีชาร์ปเหมือนกัน นะครับ ก็ เนี่ย แต่มันอาจจะมีส่วนด้วยนะที่ว่า เกี่ยวไหมไม่รู้นะครับที่ว่า ตอนตอนตะชายก็ตีออกอะ แกเอาเอาเหล็กอะเนี่ยเห็นไหม เอาเหล็ก เหล็กแบบ เหล็กแล้วก็ค้อนปอนตีออกนะครับเพราะว่ามันออกยากมันติดลูกมันติดปอกเป็นรอยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมอาจจะไม่เกี่ยวนะอาจจะ แต่แกเอาเหล็กแบบตีออกแรงมากนะครับ เนี่ย ตีทุกสูบเลยนะต้องตีออกทุกสูบเลยนะ มันผิดปกติ มันแน่นเพราะว่ามันมันเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะนี่ เดี๋ยวมาชมกันครับ เราลองวัดสลักดูก่อนไหมว่า ว่าสลัก สลักมันเท่ากันหรือเปล่า นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองวัดสลักดูนะครับ วัดยังไงดีเนาะนี่ ฝั่งนี้ติดอันนี้อีก วัดไม่ได้ครับฝั่งนี้ ต้องถอดต้องถอดมาวัดนะ ถอดมาวัดใช่ใช่ต้องถอดมาวัดอ่ะวัดตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าจับไว้นี่อะไรผิดก็ขออภัยด้วยครับ ผมก็ศึกษา ศึกษา อาจารย์ยูมาเหมือนกัน <laughs> อ่ะนี่ครับ ปั๊บ สลัก อ้าว สามสิบเจ็ด อันนี้จะเป็นมิลมีศูนย์จุดนะครับ สามสิบเจ็ดจุด สามสิบเจ็ดจุดจุด จุดแปดศูนย์หรือเปล่าหรือว่า จุดเก้าหรือเปล่าเนี่ย จุดเก้าหรือเปล่าหรือว่าจุดแปด นะ ผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับจุดเก้าหรือเปล่า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดแต่ก็สามสิบเจ็ดอะนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านอันนี้นะครับเพราะว่า มัน มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเราลองดูหัวลูกเดิมก่อนไหมว่า ว่ามันมันขึ้นอะเวลามันขึ้นสุดอะ กี่มิลนะครับ นี่เราก็จับตรงนี้เลยนะครับ เอาจุดจุดสูงสุด โอเค สามสิบหก สามหก จุด สามสิบหกจุดสองแปดหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม สองแปดนะครับใช่ไหม สองแปดหรือสองหรือว่าสาม สามสิบหกจุดสองจุดสามศูนย์หรือเปล่านะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองดูลูกนี้อ่ะไม่แน่นอนหรอกเอาแค่ใกล้เคียงพอเอาแค่ใกล้เคียงพอ ผมก็อ่านไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับวันนี้ ถ้าเป็นดิจิตอลมันจะง่ายกว่าอันนี้เป็นแบบ อ่ะ จุดสูงสุด ปั๊บ ลูกนี้ อ้าวผิด ทำไมลูกนี้มันต่ำกว่าวะ แมนบอ หรือว่าเราวัดผิด สามเก้า อ้าว ต่ำกว่า อันนี้ สูงกว่าหรือต่ำกว่า เดี๋ยว กำลังงง เออว่ะสูงกว่าว่ะท่านผู้ชม สูงกว่า ไม่ใช่จะได้ปาดหัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตายแล้วสายลูกมีเนียมเหมือนเดิมมั้ง <laughs> สามเก้า อันนี้ล่ะหรือว่ามัน หรือว่ามันมันเป็นบ่าตรงนี้ เนี่ยอ๋อนี่ไง นี่ผมวัดผิดครับ นี่เห็นไหมมันเป็นอันนี้มันเป็นร่องไปว่าอยู่ มันก็น่าจะเท่ากันนะ ไหนวะไหนร่องมัน นี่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  เดี๋ยวหาร่องมันก่อนครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่นะเนี่ยวัดตรงนี้ไม่ใช่นะ ผมคิดว่ามันสุดเลยไงไม่ใช่ เดี๋ยวเราวัดร่องมันดีกว่า นี่ร่องจริงๆมัน ตัวนี้นะครับ เออเท่ากัน สามเก้า สามเก้าเท่ากันครับ สามเก้าเท่ากัน นี่ พอดีเลยหัวลูกเท่ากันครับ แต่ว่าแหวนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองวัดแหวนให้ดูนะว่า ว่าแหวนอ่ะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะไม่ไม่เป๊ะหรอกนะ เดี๋ยวเอาแนวนี้ไม่ได้อีกนะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ประมาณ โอ้ อันนี้แหวนสูงกว่าจริงๆอันนี้แหวนสูงกว่าจริงๆครับท่านผู้ชมแหวนสูงกว่าจริงๆนะครับ หัวลูกสูบถ้าสมมุติเวลามันขึ้นนะ เราวัดจากวัดจากสลัก มาที่หัวลูกนะครับ มันขึ้นเท่ากันนะครับหัวเนี่ยมันจะเรียบเท่ากันเลย แต่ว่าแหวนจะสูงกว่าตัวนี้ แหวนจะสูงกว่าแล้วก็หลุมใหญ่กว่านะครับ แต่ความตื้นเนี่ย เดี๋ยวลองความความตื้นดูไหม ความตื้นมันมันจะวัดยังไงให้ตรง <laughs> บักมันไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม นี่ เราอ้างเราก็เอาแค่นี้พอเอาแค่ แบบ ไม่ต้องเป๊ะหรอกเนาะนี่ ยี่สิบมิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลุมนี้กัน หลุมนี้ เออว่ะหลุมตื้นกว่าว่ะ เนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าวัดถูกไหมนะการวัดหลุมตื้นหลุมอะไรเนี่ยเพราะว่าเรามีแค่เวอร์เนียแบบนี้นะครับเรา วัดได้แค่นี้นะครับคืออันนี้หลุมตื้นกว่าแต่ใหญ่หลุมใหญ่อันนี้หลุมหลุมลึกกว่าแต่ แต่ว่ามันจะเป็น slope slope เนี่ยจะเป็นแอ่งๆนะครับซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามีผลอะไรนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ ให้ดูเฉยๆนะว่า คือเวลาเราใส่ลูกสูบไปแล้วอะ เวลาลูกสูบขึ้นสุดจุดศูนย์ศูนย์ตายบนใช่ไหม มันจะหัวมันจะเท่ากันหรือเปล่าสรุปสรุปเท่ากันนะสรุป ใส่ถ้าใส่ไปแล้วหัวลูกสูบจะขึ้นเท่ากันคือไม่ต้องปาดหรือว่าไม่ต้อง ไม่ต้องปาดเสื้อไม่ต้องปาดลูกอะไรอย่างนี้นะครับคือแต่เสื้อมันก็ปาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าปาดไปก็เฟืองมันจะขบกันนะ ก็สรุปก็นี่ครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ใส่แล้ว มันจะขึ้นเท่ากันกับลูกเดิมเลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือ อันนี้เอาแค่ข้อดีนะข้อเสียผมไม่รู้นะที่ผมสังเกตนะ ข้อดีก็คือแหวนสูงกว่า อาจจะทำให้กำลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะก็ ผมก็เดาๆเอาผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ช่างนะแค่วัดให้ดูนะครับมีคนสงสัย ว่าเราใส่ไปแล้วมันจะต้องปาดลูกหรือเปล่านะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย การจับการวัดอะไรก็ ผมไม่ได้เรียนมานะผมศึกษา ศึกษาใน ยู มานะครับศึกษาใน ยู มา ถ้าผมเรียนมาผมก็น่าจะวัดถูกวัดอะไรกว่านี้นะ อันนี้เราก็แค่อ่านค่าอ่านเป็นก็พอแล้วนะครับ อ่านแค่ดูอ่านออกก็ก็ถือว่า สำหรับผมอ่านออกก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เราก็อ่านได้นะครับ แต่ว่าการจับการวัดอะไรอาจจะผิด ผิดนิดหน่อยอะไม่เป็นไรครับ <coughs> นี่เดี๋ยวเรามาดูเสื้อเรา เพราะว่าถ้าเสื้อถ้าเสื้อเคยปาดแล้วมันจะไม่มีบอกนะครับ ปีกฝั่งฝั่งคนซ้อน ฝั่งคนซ้อนก็ฝั่งนี้แหละ เห็นไหมมีไหม ไหนบ้า อืม ต้องเอาผ้าเช็ดหรือเปล่า เอา ไม่มี หรือว่ามองไม่เห็น อืม นี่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 หรือเปล่านี่ เออ บี บี นี่ บี อยู่ตรงนี้ น่าจะตรงนี้ อ่ะ ของเราแสดงว่าถ้ายังมองเห็นอย่างนี้ก็เสื้อนี้เดิมๆนะ สำหรับที่ถามช่างมานะว่า ดูยังไงนะครับนี่มันจะมี มันจะมีตัว บี เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไร แต่ว่าช่างเขาบอกว่าว่า เป็นเครื่องหมายปลอกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ถ้ารถที่เขาปาดมาแล้วจะไม่มีนะครับแต่รถถ้ารถที่ ที่ยังไม่ได้ปาด เนี่ย มันเสื้อเดิมๆมันจะมีนะแต่รุ่นนี้เขาว่ามันปาดไม่ได้เพราะว่าถ้าปาดไม่ได้นี่เฟืองถ้าปาดปุ๊บเฟืองนี้เฟืองนี้มันจะขบกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าเฟืองเฟืองมันจะต่ำลงนะครับ นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปาดได้หรือไม่ปาดไม่ได้แต่ถามช่างมาว่าว่าตัวนี้ปาดไม่ได้นะครับ อืมก็ พูดผิดพูดไรขออภัยด้วยครับผมไม่ใช่ช่าง ผมก็ศึกษาเหมือนกัน ศึกษาข้อมูลมานะครับ ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรมาครับ ก็บายบายครับคลิปนี้ ผมก็ข้องใจไงว่า ว่าลูกสูบอะ หัวลูกอะมันมันเท่ากันไหมสรุปเท่ากันนะครับ สรุปเท่ากัน ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ คือใช้ก้านเดิมได้เลย ใส่ลูกเหล็กถามว่า ลูกเหล็กอ่ะมันหนักกว่าลูกมิเนียมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตาชั่งมาชั่งให้ดูเลยว่ามันมันหนักกว่าแล้วก็เบากว่ากี่กรัมกี่ ถึงโลไหมอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันแต่สำหรับอันนี้ผมก็จะบอกนะครับว่า หลายๆคนนะที่ เขาบอกว่าเขาทำ แปด อี ใส่ลูกเหล็กใช่ไหมอันนี้ เขาบอกว่า ปกติเลยนะครับข้อเหวี่ยงกับก้านนี่ เผลอๆเดินนิ่งกว่าเดิมด้วย นะครับ เผลอๆใส่ไปใส่ลูกเหล็กไปปุ๊บเครื่องเดินเงียบกริบเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกันไหมนะครับแต่เขาบอกมาอย่างนี้ก็ เออเราก็เขาเคยทำเขาทำมาก่อนแล้วก็อาจจะจริงนะครับ แต่เรายังไม่ได้ลองก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ต้องลองลองดู นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าใส่ในรถเรา เสียงจะดังกว่าเดิมหรือว่าเบากว่าเดิมหรือว่าเดินสั่นเดินกระพือ เดินนิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ นั่นแหละครับ แต่เราก็ต้องลองลองเอานะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะครับ อืม ก็ต้องลองนะครับ นี่แหละ <laughs> ถ้าถ้ามันดีก็อาจจะมีคนแบบ ใส่เพิ่มเยอะขึ้นนะครับลูกเหล็ก แต่ถ้าใส่ไปแล้ว มันไม่ดีเท่าลูกมีเนียมนะครับเวลาแบบผมใส่ไปปุ๊บผมถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ามันไม่ดีนะครับ หรือว่าถ้ามันใส่แล้วมันดีก็ดีนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าประกอบเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะแบบ เออมันจะดีกว่าเดิมเงียบกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ไหมมีผลอะไรไหมความร้อนอะไรเงี้ย นะก็เดี๋ยวรอชมครับสำหรับคนที่อยากใส่อยากอะไรเงี้ยนะครับอยากเปลี่ยน ก็เดี๋ยวรอชมเลยว่าถ้าผมใส่ไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นอาการยังไงรถอ่ะ ก็เดี๋ยวทดลองเอานะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดีกว่าเดิมยังไงนะครับอ่ะ บ๊ายบายครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะไปเอาฝาสูบไปซื้อประเก็นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเอาประเก็นไปเทียบด้วยนะครับเพราะว่า ไปรอบที่แล้วทางศูนย์เขากลัวไม่ตรงนะครับกับกับของเก่านอก เครื่องไทยกับเครื่องเก่านอกอ่ะเขาเขาบอกว่ามันกลัวรูน้ำมันไม่ตรงนะครับแต่ว่าทุกอย่างอะไรมันตรงหมดแต่เขาบอกว่ากลัวรูน้ำไม่ตรงให้เอาไปเทียบก็เลย พอดีเราไปเอาฝาด้วยก็เอาประเก็นไปด้วยเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอเอาของมาครบล้างอะไรนู่นนี่นั่นให้เสร็จกด ก็น่าจะได้ประกอบอะไรอย่างนี้นะครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้นี่ สำหรับเรื่องลูกสูบก็หายหายสงสัยแล้วว่าใส่ไปปุ๊บต้องปาดหรือเปล่าหรือว่า หรือว่ามันต่ำกว่าเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะ ก็นะครับถ้าพูดผิดพูดอะไรขออภัยด้วยครับผมไม่ใช่ช่างนะ ผมก็วัดพอแต่รู้แบบนี้นะครับอ่ะบ๊ายบายครับ